ช่วงนี้ไม่มีอะไรให้ทำเลยอ่ะ น่าเบื่อเสียจริงๆ ฮ่า วันนี้จะทำอะไรดีนะ ไปจับนกดีไหมนะ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า หรือว่าจะไปปีนต้นกล้วย หรือว่าจะไปหาหนอนทำอะไรก็ได้เลยที่ทองสองชอบ เฮ้ย ง่วงจังเลยอ่ะ อยากนอนแล้ว ว่าแต่ทองสองเนี่ยหายไปไหนแล้วนะ เฮ้ย คืนนี้ทองสองจะไม่หลับไม่นอน จะจับนกอย่างเดียวเลย hooray hooray ไม่นอนไม่นอน love you love you ทองสองจะไม่นอน ไม่อยากเข้าไปหลับไหลในฝันร้ายอีกแล้วยาฮูยาฮู สีทองอยู่ไหนแล้ววะไปไหนแล้ว อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนไหนอีกอ่ะ อยู่ไหนองสีทองทองสองนายจะอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนเลยเหรอ ไม่ไปหรอกครับ